โดยมีผู้ที่ ปั้นเรื่องขึ้นมา พ่อแม่ในความรู้ไม่ถึงหรอก
แม่เนี่ยคุณผู้ชมบอกตรงๆเลยนะเขามักจะบอกว่า น้องบอกมาอย่างนี้ น้องพูดมาอย่างนี้
เขาเนี่ยรับไม่ได้แล้วนะถ้าเราวิเคราะห์ดูก็คือตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะแต่ว่ากระแสสังคมโดยเฉพาะคอมเมนต์ของชาวเน็ตในโลกโซเชียลเนี่ยเข้าไปถล่มเขาเยอะ
อืม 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 เออ
นะไปต่อว่าไปตั้งคำถาม
คือคาบ้านอ่ะ
ใครที่สงสัยหรือว่าไปคอมเมนต์ไม่เชื่อนะไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นแอดมินหรือว่าเป็นอวตารที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้ามาโต้ตอบทันที
อืม อืม สืบเสาะเจาะข่าวนะผู้ชมยังตามกันต่อสำหรับกรณีเด็ก8ขวบนะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงนี้เนี่ยสืบเสาะเจาะข่าวของเราเนี่ยน้องอาร์ม โดนมอนิเตอร์เนี่ยเป็นพิเศษและก็จะชอบมีคอมเมนต์แปลกๆเนี่ย มาคอมเมนต์ข่มขู่คอมเมนต์มาเตือนต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เพียงว่ากลุ่มเชื่อมจิตเนี่ย จะแคปของพวกเราไปได้เราก็แคปได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่า หยุดเถอะฮะเราเนี่ยพูดตามความจริงคืออย่าดื้อกันนักเลยพูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมอย่าดื้อกันเลยเพราะต้องบอกว่า เราเนี่ยหวังดีจริงๆและก็ยินดีนะฮะให้ไปดูตั้งแต่คลิปแรกที่เราทำข่าวจนถึงคลิปล่าสุดเนี่ย เราไม่เคยว่าเราไม่เคยด่าเราพูดตามหลักฐานที่ มันเกิดขึ้นจริงๆฮะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่า ขอบคุณจริงๆที่มามอนิเตอร์เรานะน้องอาร์มแล้วก็มาคอมเมนต์เนี่ยบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นถึงระดับ
อืม
หัวเลยนะน้องอาร์ม
อืม
ต้องบอกว่ามาคอมเมนต์กันทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าเมื่อวานเนี่ยที่เราเกริ่นไปคุณผู้ชมเกี่ยวกับ การที่นำ แหม่มโพธิ์ดำ มาอวตารใหม่แล้วกันใช้ศัพท์เขาหน่อยก็คือเอาแหม่มโพธิ์ดำเนี่ย เอามาอวตารใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของแหม่มโพธิ์ดำจริงๆแล้วเนี่ยเขายุติบทบาทเนี่ยไปหลายปีมากแล้วคุณผู้ชมแต่หากคุณผู้ชมไปเลื่อนดู TikTok ทุกวันนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นเลยฮะว่ามันจะมี TikTok แหม่มโพธิ์ดำ Facebook แหม่มโพธิ์ดำเนี่ย อาละวาดไปหมด
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ทีนี้เราไปเริ่มกันที่ทนายอนันต์ชัยน้องอามต้องบอกว่า
อืม
คือทนายแกเนี่ยจะมีการออกมาเปิดโปง ข้อมูลนะผู้ชมก่อนที่จะถึงวันที่15ก็คือจะมีการเปิดโปงเนี่ย ในวันที่14ใช่ไหมน้องอาม
คือเป็นการสอนของแก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะครับทนายอนันต์ชัยมีการแฉไว้บอกว่า
อืม
15 เนี่ยนะครับทางด้านครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยเขาจะมีการจัดเชื่อมจิตออนไลน์ทั่วประเทศนะ
อืม
แต่ก่อน 15 ทนายอนันต์ชัยบอก 14 เนี่ยตนเองจะเปิดโปงวิธีการสอนของแก๊งลัทธิเชื่อมจิตว่ามันลวงโลกหรือไม่นะครับโดยข้อความที่ทนายอนันต์ชัยมีการโพสต์ไว้บน
อืม
Facebook เนี่ยค่อนข้างจะดุเดือดนะครับบอกว่าจากการที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะครับ
อืม
ได้กล่าวโทษแก๊งลัทธิเชื่อมจิตในหลายข้อหาอยู่ที่ตำรวจปอท.เนี่ยมีการถอดเทปและคลิปเสียงการสอนของแก๊งลัทธิเชื่อมจิตข้อมูลจากอดีตแอดมินทำให้ทราบถึงวิธีการสอนของแก๊งลัทธิเชื่อมจิต
อืม
และทำให้ทราบว่าหัวหน้าแก๊งลัทธิเชื่อมจิตตัวจริงเสียงจริงเนี่ยก็คือแม่
อืม
ไม่ใช่ลูกหรือใครที่ไหน โดยใช้ลูกเป็นโล่เกราะกำบังเพราะว่าเด็กเนี่ยมีพรบคุ้มครองเด็กคุ้มครองอยู่
อืม
ก่อนที่แก๊งลัทธิเชื่อมจิตจะเชื่อมจิตออนไลน์ 15 มิถุนายนกองทัพธรรมอยากให้ชาวพุทธทั่วโลก
อืม
และสมาชิกของแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยพิจารณาด้วยสติปัญญาว่าแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยสอนผิดไปจาก พระไตรปิฎกหรือไม่
อืม
ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่
อืม
14 มิถุนายนครับ 16:30 น.กองทัพธรรมเขาจะแฉ
โอ้โหทั่วโลกเลยนะ
วิธีการสอนใช่ว่าวิธีการสอนของเชื่อมจิตเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันผิดหลักอะไรไงไหมนะครับและยังมีการบอกว่าความจริงเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว
อืม
ในศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเนี่ย คือพระไตรปิฎก
อืม
นี่ทนายอนันต์ชัยมีการยกมามติของมหาเถรสมาคมนะครับ เป็นลัทธิเนี่ยเรียกว่าลัทธิเชื่อมจิตนะคือมหาเถรสมาคมเขามีการใช้คำนี้นะครับสำนักพุทธก็ใช้คำนี้
เขาใช้คำว่าลัทธิ อืม
แต่สำหรับกองทัพธรรมเองเนี่ยขอเรียกว่าแก๊งลัทธิเชื่อมจิต
เออ
นี่อยากบอกแก๊งลัทธิเชื่อมจิตว่าผมอยากขึ้นศาลมากๆเมื่อไหร่ได้ขึ้นศาลเนี่ยพวกคุณจะรู้ว่านรกมีจริง
อืม โอ้โห
ไม่ใช่มีแต่เฉพาะในพระไตรปิฎกเท่านั้น
เดี๋ยวเขาก็เรียกว่าทนวยอีกเนี่ยพ
นั่นี่น่ะสิ
เปียกเนี่ยต้องบอกว่าโดน กาชื่อเลยหมายหัวเลยสำหรับพี่เปียกคือมันมีท่อนหนึ่งที่น้องอาร์มอ่านคุณผู้ชมก็คือ เขาบอกเขาคือพี่เปียกเนี่ยทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขายืนยันใช่ไหมน้องอาร์มบอกว่า แม่เนี่ยคือเจ้าของลัทธิเชื่อมจิต
อืม
คือมันมีประเด็นเนี่ยสงสัยกับตัวแม่มาเยอะคุณผู้ชมอย่างเช่นที่น้องเนี่ย เขารู้ได้ยังไงว่า หนุ่มกรรชัยเนี่ยคุณผู้ชม เจ้าชู้
อืม
เด็กมันรู้เหรอว่าเจ้าชู้คืออะไรคือแม่เนี่ยคุณผู้ชมบอกตรงๆเลยนะเขามักจะบอกว่า น้องบอกมาอย่างนี้ น้องพูดมาอย่างนี้อย่างเช่นวันที่มีการแถลงข่าวหลังจบที่สน.ทองหล่อที่กองปราบ ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยน้องรู้นะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
น้องเป็นคนบอกแบบนี้แบบนี้น้องอยากจะไปสน.ทองหล่อเนี่ย ตั้งแต่วันที่ลงถึงกรุงเทพเลยนี่ก็คือเรื่องราวที่มันต้องตั้งข้อสังเกตอะน้องอาร์มว่าเด็ก8ขวบเนี่ย
อืม
มันรู้กันขนาดนี้เลยเหรอทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปกันต่อต้องขอขอบคุณ Voice Paper นะคุณผู้ชมมีการพูดคุยกับเจ้าคุณพิพิธต้องบอกว่าเจ้าคุณพิพิธเนี่ยเป็น พระอีกท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเคารพนับถือและแกเนี่ยก็มีการพูดนะคุณผู้ชมคือไม่ได้มีการเอ่ยชื่อแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ย มันน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมโดยเจ้าคุณพิพิธเนี่ยมีการพูดนะคุณผู้ชมบอกว่าปัจจุบันเนี่ย มีคนเนี่ยเอาพระพุทธศาสนาเนี่ย มาหากิน และบางคนนะฮะ เอาพระพุทธศาสนาเนี่ย มาหากินกับเด็กเอาเด็กเนี่ย เป็นเกราะให้ตัวเองแทนที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นเกราะให้เด็กคือมันผิดเพี้ยนไปหมดโดยเจ้าคุณพิพิธมีการพูดต่อนะคุณผู้ชมบอกว่า เมื่อเอาเด็กแล้วเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางในการหากินแล้วเนี่ย แล้วก็มีคนปั้นเรื่องสร้างสตอรี่ให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ซึ่งเจ้าคุณพิพิธทิ้งท้ายนะคุณผู้ชมบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พ่อและแม่ที่เป็นคนปั้นเนี่ย ความรู้เนี่ยไม่ถึงหรอก
อืม
ลองไปฟังเสียงดูนะ
คนเดียวเนี่ยนะ เกิดผลและท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ถ้าเราเลี้ยงดีวันหน้าอาจจะเป็นนายกอบต.จะเป็นนักการเมืองที่ดีจะเป็นผู้นำประเทศที่ดีอาจจะเป็นนักธุรกิจที่ดีก็ได้ แต่อยากเอาเรื่องพุทธศาสนามาขายกับเด็ก โดยมีผู้ที่ ปั้นเรื่องขึ้นมาพ่อแม่ในความรู้ไม่ถึงหรอก
นี่น้องอาร์มต้องบอกว่าเจ้าคุณพิพิธเนี่ย พูดไว้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เข้าใจมากและทีนี้ไปกันต่อน้องอาร์มคือคลิปนี้เราเล่าไปเมื่อวานแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะก็คือเรื่องของที่ แหม่มโพธิ์ดำปลอมเนี่ยเอาอีกแล้วคือมีการ
อืม
คือไม่รู้จะปลอมเป็นแหม่มโพธิ์ดำทำไมงงมากคุณผู้ชมเป็นตัวเองไม่ได้เหรอหรือไม่ภูมิใจในการเป็นตัวของตัวเองเลยต้องไปเป็นคนนั้นทีคนนี้ทีปรากฏว่ามีการดูดคลิปของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งคุณผู้ชมคือคลิปนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่คลิปที่เธอมาปิดบังนะน้องอาร์ม
อืม อืม
คือเธอเนี่ย ก็เอาไปลงใน TikTok ตัวเองด้วยปรากฏว่าเอาคลิปเธอมาและมีการตั้งนะผู้ชมบอกว่า ฉันจะปกป้องพระพุทธศาสนาจริงๆนะ นี่ มีการไปเหน็บแนมกันอีกบอกว่าคือคนที่จะมาปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ควรไปเที่ยวผับกินเหล้าหรือเปล่า
อืม
คือผมบอกตรงๆนะคุณผู้ชมคือมันเป็นความคิดที่ เพี้ยนไปแล้วอะ คือคนกินเหล้ามันคือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคุณผู้ชมไม่ได้มาปกป้องคุณต้นอ้อนะแต่
อืม
คือแบบนี้เนี่ย มันหลงประเด็น
อืม
คือมันผิดประเด็นไปหมดเลยตอนนี้ต้องบอกว่า แหมดูจะร้อนรนกันแปลกๆแล้วก็มีการตั้งกองกำลังเนี่ย มากมายคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันจะมีทั้งแหม่มโพธิ์ดำปลอมหรือชื่อแปลกๆที่ไม่มีหน้ามีตาของตัวเองเนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ปฏิบัติการหรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมสำหรับลัทธิเชื่อมจิตก็จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช้เขาก็ได้อาจจะเป็นใครที่อุปโลกมาหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ยังคงตามกันต่อน้องอาร์มและต้องบอกว่ามันใกล้แล้วจริงๆเพราะหลังๆเนี่ย
อืม
การร้อนรนเกินไปเนี่ย
ไม่คือพี่กายคือหลังจากที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยที่เขามีการตั้งเฟซอวตารตั้งอวตารขึ้นมาในการโต้ตอบกับคนในโลกโซเชียลเนี่ยนั่นมันหมายความว่า
อืม อืม
เขาเนี่ยรับไม่ได้แล้วนะถ้าเราวิเคราะห์ดูก็คือตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะแต่ว่ากระแสสังคมโดยเฉพาะคอมเมนต์ของชาวเน็ตในโลกโซเชียลเนี่ยเข้าไปถล่มเขาเยอะ
อืม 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 เออ
นะไปต่อว่าไปตั้งคำถาม
คือคาบ้านอ่ะ
ใครที่สงสัยหรือว่าไปคอมเมนต์ไม่เชื่อนะไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ย
อืม
กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นแอดมินหรือว่าเป็นอวตารที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้ามาโต้ตอบทันทีเหมือนวันนี้ในรายการเราเนี่ยก็มีนะเป็นหนึ่งในโครงสร้างที่เข้ามาคอมเมนต์
อืม เออ อืม
นะมาต่อว่ารายการเราก็เนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งในโครงสร้างและก็หนึ่งในปฏิบัติการของทีมเขาที่จะต้องมีทีมเหมือนกันในการรับมือเพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันไว
อืม เออเขาก็ต้องตั้งกลุ่มตั้งแก๊งเนี่ย
ใช่
ขึ้นมาก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าท่านเจ้าคุณพิพิธเนี่ยให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจเช่นกันนะฮะ